นางร้ายแถวหน้าใส่บราดำแซบฉลองวันเกิด สามสิบเอ็ด ปี พร้อมขอบคุณที่รักกัน อีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือที่ก้าวขึ้นแท่นนางร้ายเบอร์ต้นๆสำหรับแพรพิชชาภาพันธุมจินดา โดยเฉพาะบทบาทพิไลจากละคร กรงกรรม ที่ได้รับเสียงชื่นชมมากมาย ล่าสุดวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาเพิ่งเป็นวันเกิดอายุครบ สามสิบเอ็ด ปีของแพรพิชชาภา เจ้าตัวก็ได้อวดลุคแซบใส่บราดำแหวกอกลึก พร้อมข้อความในใจว่า Officially สามสิบเอ็ด โตขึ้นอีกปีแล้วข้ามีความสุขจังเย่ ปีนี้เป็นอีกปีที่สุขแบบเรียบง่ายเหมือนเคย แต่ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมหลายอย่างมากๆได้กระโจนเข้าไปสู่พื้นที่ใหม่ๆที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน แต่ก็ยังอยู่ในรวงรังอันอบอุ่นที่เก่าเช่นเคย ถ้าให้เปรียบปีนี้เป็นสีก็คงเป็นปีที่มีทุกสีเลย ประกอบรวมกันคงใกล้เคียงกับสีรุ้งที่สุดแล้วแหละ ขอบคุณทุกรอยยิ้มเสียงหัวเราะของทุกคน ทุกๆอย่างที่มีส่วนทำให้แพรได้ใช้ชีวิตในคลับ สามสิบ ปีแรกอย่างมีความหมายที่สุดขอบคุณความรักความอบอุ่นจากทุกคนนะคะ มันมีคุณค่ากับแพรมากๆ รู้สึกถูกรักอย่างง่ายดายจากทุกคนมากจริงๆ พร้อมแล้วที่จะเติบโตในปีต่อไป พร้อมจะผจญภัยด้วยหัวใจที่แข็งแรง ไม่รู้หรอกว่าจะมีอายุถึงเมื่อไหร่ แต่ในช่วงที่ยังมีลมหายใจ เรามาแบ่งปันความรักให้กันและกันต่อนะคะ ขอบคุณที่รักกันค่ะ